tanoshii nihongo ภาษาญี่ปุ่นสนุกสนุก
อ๋อเออเดี๋ยวมาเจอกันตรงนี้นะ
เฮ้ยคุณคุณทำ
เดี๋ยวแป๊บนึงนะแป๊บนึงนะ
จะทำทำเงินตกอะครับ อันนี้เงินของคุณนะครับ
อ๋อไม่ใช่ค่ะ
ไม่ไม่ใช่ครับ
ไม่ใช่ค่ะ
มันตกจริงๆอันนี้ของคุณนะ
อ๋อไม่ไม่ใช่ค่ะคุณ
เอาไปครับเอาไปครับ
อ๋อไม่ใช่ค่ะ
เอาไปครับเอาไปครับ
ไม่ใช่ค่ะ ไม่ใช่ค่ะ
คุณอีกแล้วเหรอคุณมาอีกแล้วเหรอ
โอ้ย พี่ปุ๊ก
คุณมาแย่งแฟนผมอีกแล้วเหรอ
พี่ปุ๊กอย่าไปทำเขานะ
อย่า อย่าเพิ่งเข้าใจผิดนะครับเดี๋ยวผมขออธิบายภาษาญี่ปุ่นก่อนนะครับ
พี่ปุ๊ก
นะครับอีกแล้วนะครับ มาตากะ มาตากะครับ มา มาอีกแล้วนะครับ มาตาคิตากะมาตาคิตากะครับ คุณอีกแล้วนะครับ คุณอีกแล้วนะครับ มาตาอานาตากะ มาตาอานาตากะครับ อีกแล้วมาตากะมาตากะ มาอีกแล้วมาตาคิตากะมาตาคิตากะ คุณอีกแล้ว มาตา อานาตากะ มาตา อานาตากะ ไม่ไม่ใช่เข้าใจผิด
ตกลงคุณอะไรเนี่ย
อ๋อพี่ปุ๊กไม่ใช่นะคะพี่ปุ๊กเขาเขาโอ๊ยเขาโอ๊ย
เข้าใจเข้าใจ เข้าใจผิดครับ tanoshii nihongo ภาษาญี่ปุ่นสนุกสนุก
สนับสนุนโดยสถาบันสอนภาษาญี่ปุ่น ที แอล เอส